อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ กับไอ้หนุ่มบิ๊กฟุตไทยแลนด์ วันนี้แวะ มาเยี่ยมบ่อแรกที่ผมถ่ายนะฮะ เจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะที่ จมนะฮะ วันนี้แวะมาดูงาน clearing ผืนป่าตรงนี้นะ ที่ผมมาถ่ายวันแรก นะฮะ ยังไม่เสร็จนะครับ งานยังไม่เสร็จ ที่ผมมาถ่ายนะครับ วันนี้ คันแรกที่มันจมนะได้ขายไปแล้วนะฮะ เจ้าของเขาประกาศขายแล้วเลยได้ตัวใหม่มาตัวนี้ฮะ แจ่มกว่าเดิมนะมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ว่าความคืบหน้าที่บ่อแรกที่ผมมาถ่าย ว่ามันเสร็จสิ้นหรือยัง นี่ฮะ บ่อข้างๆนี้ก็ มีเจ้า ซันนี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าซันนี่นะครับตัวนี้ฮะ ไกลนะฮะอันนี้ก็จะเป็นงานถมที่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ งานถมที่เหมือนกันนะนี่ฮะกำลังโกยดินนะ กับ รถแทรกเตอร์นะฮะคันเล็กนะกำลังปรับพื้นที่เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ อ่ะมาถึงแล้วครับพี่น้อง เนี่ยฮะ พอดีมาเจอ เจ้าหัวลายนะอีซูซุนะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะฮะสามหกศูนย์นะครับกำลัง เทดินนะครับ นะฮะ กับเจ้าซันนี่นะครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะฮะรุ่นนี้ฮะ รุ่นใหญ่นะครับรุ่นนี้ กำลังทอยดินครับ นะกำลังทอยดินปริมาณเนี้ยครับสามหกศูนย์นะครับ กำลังเกตนะฮะเนี่ยฮะ เกตตัวเล็กครับ นะ เป็นงานถมที่นะครับ งานถมที่ เอานะกว้าง หน้างานกว้างด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เจ้า ซันนี่ไปก่อนนะครับ ดูการทำงานเจ้าซันนี่ฮะ นะดูบริเวณรอบๆด้วยนะครับนี่ฮะตรงที่ผมมาถ่ายวันนั้นก็ ยังปรับไม่เสร็จนะครับ ยังเป็นมีป่ามีผืนน้ำมีโคลนอยู่นะ นะ กำลังปรับพื้นที่กำลังทอยดินขึ้นไปด้านบนนะครับตัวนี้กำลังทอยดินนะ ครับ เลยแวะมาเห็นบอกข้างๆนะนะครับ เจ้าซันนี่ครับ กำลังทอยดินนะ อาจจะย้อนแสงนิดๆนะฮะนี่มาดูพระเอกของเราครับ การทำงานนะครับ นี่ฮะ สงสัยน่าจะทอยดิน ไปฝั่งนู้นนะครับให้ ที่มันเสมอนะครับ โอ้นะฮะ ตรงนั้นรถเกต ตัวเล็กครับกำลังเกตปรับพื้นที่ฮะ ดูซันนี่การทำงานครับ นี่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นสองศูนย์ห้านะครับ C นะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูตัวเล็กฮะตัวเล็กกำลัง ครับ กำลังเกตปรับพื้นที่นะครับ ให้มันที่เสมอนะครับตรงที่รถ สิบล้อตรงนี้นะกำลังทอยไป เท ตรงนู้นให้ รถเกตตัวเล็กนะฮะ ทำการปรับที่นะครับ ดูการทำงานของเจ้าซันนี่กันฮะ ซันนี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะฮะ ตัวนี้จะมีกองแก้วด้านหลังด้วยนะครับ นี่มีกองแก้วนะฮะ ด้านหลัง เสียงนิ่มมากเลยครับ วันที่ผมมาถ่ายวันนั้นยังไม่มีนะครับเพราะว่า เขายังไม่ได้ย้ายมาจากหน้างานนะพวกนี้สงสัยย้ายมาเก็บ ตรงหน้างานตรงเทถมที่บริเวณนี้ครับตรงที่เท รอบๆนะ ทำให้พื้นที่สม่ำเสมอฮะจะย้ายดินจากด้านหลังนี่ครับ ตรงที่แมคโครยืนอยู่เนี่ย ย้ายไปด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงที่รถเจ็ดตัวเล็กๆนะฮะ ดันอยู่นะฮะย้ายให้มันที่สูง สูงกว่าด้านหลังนะครับ ถ้าด้านหลังก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ครับมันจะเป็น ต่ำๆนิดนึงด้านหลังนะฮะ แต่ด้านหน้าเขาจะทำ สูงนิดนึงนะครับสูงขึ้นประมาณเกือบสองเมตรนะฮะ การทำงานต่อฮะ พอดี ผมว่าจะไปถ่าย YouTube ตรงที่เคยถ่ายนะครับ ผมเลยแวะมาดู ตรงที่เคยถ่ายบ่อแรกตรงที่แมคโคร โคเบโก้คันสีเหลืองที่มันจมนะผมว่าจะมาถ่ายดูว่า ความคืบหน้าของ ที่ตรงที่เคลียร์ริ่งนะ มันเสร็จหรือยัง นะ พอดีก็ได้มาเจอตัวซันนี่ตัวนี้ครับ เนี่ย บริเวณที่ผมมาถ่ายวันนั้นนะ เขากำลังทอยดินฮะสงสัยทอยดินไปด้านหน้าอีก เพราะว่าเห็นทอยเป็นคูเป็นคูไปอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาจะปลูกอะไร ครับด้านหลัง นะฮะ อันนั้นก็เจ้าโกเบโก้อีกคันหนึ่งฮะจอดอยู่นั่นนะฮะ ยังไม่ขยับเลยสงสัยพักเที่ยงนะครับ ใส่พักเที่ยงอยู่ นู่นยาวจนถึงนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ถมๆนะด้านหลังนะครับยาวถึงนู่นนะครับการเคลียร์ริ่ง ยังไม่เสร็จนะครับถามเจ้าของ รับผู้รับเหมาแล้วว่ายังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จอีกงานอีกเยอะนะ อ่ะมาดูคันนี้ต่อฮะ ดูการทำงานของเจ้าซันนี่ต่อครับ เสียงกระหึ่มเลยเสียงนิ่มมากเลยครับ ปะทะสามหกศูนย์นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ให้เจ้าหัวลาย ดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับวันนี้ดีหน่อย ที่ใกล้ๆถ่ายยังมีต้นไม้นะมีต้นเดียว ถ้าไม่งั้นโหตากแดดร้อนเลยฮะ วันนี้ แดดจ้าร้อนมากเลย วันนี้ผมอยู่เทศบาลปทุมธานีนะครับ เป็นงานถมที่นะครับ เดี๋ยวแวะมาดูการทำงานของเจ้าซันนี่นะครับ ซันนี่ ดูพันท้ายครับบึกบึนมากเลยครับ เสียงนี่นิ่มมากเลย โหตีท้ายโชว์เข้าฝั่งนู้นนะ ไม่เห็น สามหกศูนย์ตีท้ายกระบะดังกระหึ่มเลยครับ นะ ยกบูมโชว์เลยฮะตรงนี้ น่าจะเก็บ เก็บงานนะครับ เก็บงานบริเวณที่เทตรงนี้ฮะ ผ่านรอบๆเนาะ อ่ะ ถ้ายังไง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ กับช่องไอ้หนุ่ม บิ๊กฟุต ไทยแลนด์นะฮะ นี้ผมมาถ่าย เจ้าซันนี่ให้ดูครับการทำงานของเจ้าซันนี่แล้วก็เจ้าหัวลายนะ อีซูซู fxz สามหกศูนย์ นะครับ ในบ่อข้างๆที่ผม เคยมาถ่ายนะครับพอดีเจอผมก็เลยแวะมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ